ครับ มื้อนี้จะมากำจัดบ้งครับ ที่มันกินใบบักนาวครับ ว่าเฮาจะกำจัดมันแบบใดครับ มันถึงจะตายแบบปลอดสารพิษครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
แบบง่ายๆ ครับ นี่ครับวัตถุดิบ เอาน้ำโค้กนี่ครับ มาฉีดพ่น กับหมากพริกสุกนี่ครับนี่ พริกสุก เฮาจะเอามาตำพริกสุกใส่กับกระเทียม ผสมกับน้ำโค้กฉีดพ่นครับ ส่ำบ้งกินใบบักนาวนี่บ่เหลือครับ ตายเกลี้ยงสำหรับบ้ง เดี๋ยวมาชมวิธีการทำกันเลยครับ ว่าเฮาจะทำกันจั่งใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ เฮามาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ นี่ครับ เอาโคกมา พริกนี่ 4 เม็ด เอา 4 เม็ดพอแล้วครับ เพราะว่ามันต้นบ่ใหญ่ครับ บักนาวต้นบ่ใหญ่ พริกสุกครับ มันจะเผ็ดแฮงครับ กับกระเทียมครับ เอาหัวหนึ่ง หัวบ่ใหญ่ครับ หัวนิดหน่อย หัวหน่อยก็พอแล้วครับ เอาครับกระเทียม ตำใส่กันครับ ง่ายๆ ประหยัดกับประหยัด ของทุกสิ่งมีในครัวเฮือนเฮาครับ สูตรนี้มันเผ็ดครับ บ้งตายบ่เหลือครับ สำหรับบ้ง ตำแหลกแล้วครับ เอาน้ำโค้กนี่ครับมาเติม บ่เติมหลายหรอกครับ เติมประมาณนี้ โค้กเก่า โค้กกินแล้วครับ กินบ่เบิดก็เลยฮายมาครับ ยากำจัดบ้งแบบดีครับ ได้ผล 100% ครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อย ต้องใส่ถ้วยก่อนครับ เพราะว่ามันย้านมันอุดตันหัวฉีด ใส่ฟอกกี้นะครับ ที่เตรียมมาไว้แล้ว เตรียมน้ำไว้แล้วครับ ลิตรหนึ่ง กับน้ำนี่ลิตรหนึ่งครับ ทำการฉีดได้เลยครับ เดี๋ยวไปฉีดนำกันครับ บ่ฮู้ว่าฉีดได้หรือบ่ หัวฉีดก็ได้ มันตายแล้วครับ ฉีดไป เครื่องบ้งนี่ นี่ครับ ตัวบ้ง บ้งตัวใหญ่ครับ โดนน้ำบักพริกไปนี่บ่เหลือแล้วครับ หัวฉีดก็บ่ดีครับ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็พอฉีดได้อยู่ดอก บ่อยากเอาถังใหญ่มา มันบ่ได้ใช้หลายครับ ก็เลยเอาถังน้อย นี่ครับ ตัวบ้ง ว่ามันสิเหลือบ่ บ้ง สำหรับการกำจัดบ้งอยู่ในต้นบักนาวครับ ถ้าอยู่บ้านพี่น้องมีบ้งกินบักนาว ให้พี่น้องลองเบิ่งเด้อครับ พี่น้อง ว่ามันจะได้ผลบ่ แต่ว่าผมใส่มาแล้วมันก็ได้ผลอยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบ้งนี่ครับ โตใหญ่ครับนี่ เราบ่เอาออกดอก สิเอาไว้นี่แหละครับ ให้มันตายกับนี่ครับ พอมันโดนบักพริกไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายครับ เผ็ดร้อน พริกผสมกับกระเทียม มีแต่ของเผ็ดเบิดครับ ผสมน้ำโค้ก เป็นปุ๋ยไปในตัวครับ ว่าฉีดก็บ่ดีพะโล้ครับ อ้าย ฉีดบ่ได้เท่าที่ควร อ่ะ เอาส่ำนี้ก็เอาครับพี่น้อง แล้วมันก็ตายอยู่ดอก เพราะมันถืกไปแล้ว เดี๋ยวจะฉีดใหม่ให้มันคักๆครับ สำหรับฉีด บ่เหลือดอกครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากมีบักนาวที่ คือพืชเฮาทุกชนิดครับ ถ้ามีบ้งกินแบบนี้ ให้พี่น้องเอาพริกสด พริกสุกครับ บ่แม่นพริกสด พริกสุก เอามาตำผสมกับกระเทียม เอาน้ำโค้กมาผสม ฉีดพ่นครับ บ่เหลือครับ แม้แต่ตัวเดียวครับ สำหรับบ้งครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตามให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ